ใครตัวจริงเบสคำสิงห์หลังพระเอกดังสองคนนี้ทักมาจีบ เป็นอีกหนึ่งคนสาวฮอตที่โสดแบบสวยๆสำหรับเบสรักวนีคำสิงห์ลูกสาวคนสวยของสมรักค่ะ หลังจากเธอนั้นได้ประกาศตัวชัดว่าโสด เธอก็ได้โชว์ความแซ่บกับกิจกรรมแก๊งเพื่อนสาว ก่อนที่จะกลับมาลุยงานในวงการบันเทิงอย่างหนัก แบบจัดเต็มวันจันทร์ถึงวันศุกร์จนแฟนคลับกังวลว่าเธอจะลดงานใน YouTube ลงไหม ซึ่งก่อนหน้านี้เบสคำสิงห์ไปพูดในรายการยังไงในเล่าของก้อยนัตตี้ดรีมว่าตอนนี้โสดสนิทมีหนุ่มคนใหม่ดีกรีพระเอกทักมาจีบ ซึ่งทั้งสามพิธีกรอึ้งกันหมดพร้อมบอกว่าหนุ่มคนนี้น่ารักมากและเชียร์ให้คบกันค่ะ ซึ่งล่าสุดแฟนเพจ Facebook ได้นำประเด็นดังกล่าวมาโพสต์พร้อมเขียนแคปชั่นว่าหลังจากที่หนูเบสคำสิงโสดหนูเบสก็ได้ไปออกรายการยังไงในเล่าในช่วงกลางของหนูเบสได้บอกว่ามีหนุ่มที่ไปออกรายการถ้าหนูรักพี่จะรักป้าทักมาจีบ หลายคนเลยพยายามหาว่าใครกันที่มาจีบ ซึ่งคาดเดาเป็นว่าน่าจะเป็นหนุ่มสองคนนี้คนใดคนหนึ่งคือหนุ่มไบเบิลหรือหนุ่มเซนสุภพงศ์หรือเปล่ายังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ